สวัสดีครับ <coughs> พี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่าน มื้อนี้มาพบกับผมครับนาวาเขียดซิ่งครับ <coughs> นี่ครับหมายบ่แม่นนาบ่แม่นนี่ครับ เป็นที่ดินเขาเจ้าที่เขาเจ้าน้ำมันท่วมขึ้นมาครับนี่ คลิปที่แล้วผมก็ตีนี่แหละครับ แต่ว่าเอากบยาง มาเบิ่งคลิปนี้ครับ เขียดซิ่งครับ หมายแนวนี้กบยางน่าจะได้ผลกว่าเขียดนะครับ <coughs> กัดแล้วครับ ไม้แรกเลยครับ กัดแล้วแล่นเข้าปักเกษตรแล้วครับ อย่าส่งโดนครับของ ไม่ครับผมหลุดครับ <coughs> มันขี้เกียจตัวใหญ่ครับ นี่ครับมันส่งโดนมาได้ครับคันเขาปักเกษตรนั่นคันได้ของเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวมันก็มีอีกครับ หลายอยู่ครับปลาอยู่นี่ เมื่อกี้มันลากแล้วมันแล่น นี่ครับ ตามมาครับเห็นบ่เดี๋ยวนะ นี่ครับ ตามมาจ่อๆเลยครับว่าหันบ่เห็นครับผมเพิ่งเห็น กัดอีกแล้วครับ กัดอีกแล้วครับกัดใกล้ๆครับ เด็กน้อยเฮียนเขาเจ้าให้ครับ บ่อยู่อีกแล้วครับ คันแนวนี้ปลาค่อน้อยครับ น้อยแห้งพร้อมครับ เดี๋ยวไปเบิ่งใหม่ครับไปเบิ่งใหม่ มาครับ งานของง่าขามครับ เปลี่ยนเขียดให้ตัวน้อยๆเลยครับนี่ ขึ้นจิบยุทธนาครับบ่น่ารอดครับเที่ยนี้ แล่นมาแล้วครับเห็นบ่ครับเป็นคลื่นมาเลยครับ กัดตุ๊บ แล่นนำมาฮอดทางหน้าเลยครับ ต้องนั่งลงครับ เดี๋ยวปลามันเห็น แล่นมาแล้วครับ แล่นมาอีกแล้ว โอ้ ปลาหลายแฮงครับ ปลาหลายแฮงครับ แล่นมาแล้วครับ แล่นมาแล้ว กัดแล้วครับ โอ้ หลายแฮงครับ บ่น่ารอดนะตัวนี้ เรียบร้อยครับ เอ้า ของง่าครับ เดี๋ยวด้วยครับ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาก่อนครับ นี่ครับ นี่แหละครับ รุ่นนี้แหละครับ เห็นบ่ ปลาค่อน้อยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแต้มต่อไปครับ ปลาหลายแฮงครับ ต่อครับ ต่อครับ ปลาหลายแฮงครับ นี่ครับ อยู่นี่ตัวหนึ่งนี่ เห็นกัดอยู่ใกล้ๆ นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ของหันนี่ตามมาฮอดทางหน้านี่เลยครับ โอ้ แล่นมาแล้วครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ แล่นมาแต่บักไกลเลยครับ เหลียวเห็นบ่หัน อย่างงามเลยครับ แล่นมาตั้งไกลเลยครับ ในกล้องน่าจะเห็นครับเมื่อกี้ อุ้ย เขียด ครับ ใส่สวยเลยครับ อ้วนตับเลยครับ ไปครับ ไปเบิ่งแต้มต่อไปครับ เดี๋ยวสิสวยก่อนครับ มันสิแดดออกก่อนครับ ครับ ต่อครับ กัดไม้ต่อไม้ ไม้ต่อไม้แล้วครับ เขียดตัวเก่าครับ หันนี่แล่นมาตั้งไกลครับ ในกล้องน่าจะเห็นครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าเลยครับ มาแล่นมาอีกแล้วครับ แล่นมาอีกแล้ว แล่นมาแล้วครับ ไม้นี่น่าจะกัดครับ บ่กัดครับ แล่นมาแต่มันบ่เอา เงียบเลยครับ ไปไสล่ะบุ ไม่มีนะครับ ตีไปตีมาเดี๋ยวมันก็กัด กัดแล้วครับ กัดแฮงพร้อมครับ กัดแฮงพร้อมครับ บ่รู้ว่าสิอยู่บ่ อยู่ครับ ใส่สวยครับ นะครับ ปลาตัวอ้วนๆเลยครับ ไปครับ ทำเวลาครับ ทำเวลา มันดันน้ำใส่อยู่สองเที่ยแล้วครับ ไปเบิ่งแต้มต่อไปครับผม ไม้แบบนี้นะครับ ที่ผมฟ้าวนี่ เพราะว่ามันมีหม่องโล่งๆแค่ช่วงกลางๆครับ ถ้าเกิดว่าแดดมันออกนี่มันเข้าป่าเบิดครับปลา ผมก็เลยต้องฟ้าวครับ ไปเบิ่งอีกครับ ตามมาอีก กัดแล้วครับ ไม้ต่อไม้เลยครับ ตัวน้อยครับตัวนี้ มันคายแล้วบ่ คายแล้วครับ ลองเชิงครับ มันลองเชิง ผมมาที่บางหันน้ำมันบ่ทันได้หลายปานนี้ครับ มาแล้วครับ มาแล้ว กัดบ่กัด บ่กัดครับ ปลาค่อน้อยอีกแล้วครับ กันนะ เอา ตีถวายใส่ปากให้กันนะ กัดบ่กัด บ่กัดครับ มันตามมาครับ ว่างั้น เห็นบ่ เห็นบ่ครับ ก่อนสิขึ้นหญ้าเมื่อกี้ลงมากัดแล้วครับ <coughs> กัดอยู่ใกล้ๆนี่ครับ กัดแฮงพอนะครับ ใส่สวยอยู่ครับ นี่ครับ ปิดกล้องแล้วตีไปไม้เดียวกัดเลยครับ ไปเบิ่งแต้มต่อไปครับ ทำเวลาครับ กัดแล้วครับ แล่นมาดูดนุ่มๆเลยครับ กัดแล้วนิ่งครับตัวนี้ แล่นมาจุ๊บค่อยๆครับ รู้สึกได้เลยครับ โอ้ ลอยขึ้นมาฝั่งเลยครับ นี่ครับ ลอยขึ้นมาถึงฝั่งเลยครับ ไปเบิ่งแต้มต่อไปครับ อันนี้แหละครับ โอ้ ไม้ต่อไม้เลยครับ เดือดแฮงมื้อนี้ กัดแล้วแล่นออกซ้ายครับ นี่ครับ ไปเบิ่งแต้มต่อไปครับ โอ้ หลายแฮงครับ ดงปลาค่อครับ ดงปลาค่อ แดดออกแล้วเห็นบ่ครับ มันบ่กัดแล้วครับ แดดออกแล้วมันก็เข้าป่าครับ เดี๋ยวเราจั่งกลับมาตีใหม่ครับ ไปครับผม ไปหม่องอื่นก่อน ครับผม หน้านี้เพิ่นก็เกี่ยวข้าวไปแล้วครับ จำได้บ่ครับ คลิปที่ผมบอกว่าปลาอยู่เทิงนาหลายๆไหมครับ เกี่ยวข้าวออกไปแล้วครับ อยู่ในไฮ่นาก็หลายครับ ตอนนี้น้ำหลายแฮงครับไปไสก็มีแต่น้ำ มาเบิ่งครับสิมี แต้มบ่พุ่นครับปลาขึ้นอยู่ในนาเต็มเลยครับเดี๋ยวลองตีเบิ่งครับ ตีบ่โดนก็สิกลับแล้วเด้อครับ เวลาเบิดแล้วครับ โอ้น้ำหลายแฮงครับ กัดยากครับคันแนวนี้เหยื่อเขียด เขียดซิ่งนี่ทำงานยากครับน้ำได้หลาย เดี๋ยวไปลอง โอ้เละครับ น้ำหลายแฮงครับ เดี๋ยวมันกัดเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับ ครับผมก็ ลองตีเบิ่งแล้วครับบ่กัดครับ ก็ เดี๋ยว จะกลับบ้านแล้วครับมัน9 โมงกว่าสิ10 โมงแล้วครับ ชั่วโมงกว่าครับเวลาออกมา เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งว่าได้จักแต้มครับ ฮอดบ้านแล้วครับเดี๋ยว นับให้เบิ่งครับ ไปครับผม นี่ครับผมผลงาน2 4 6เดี๋ยวอย่าโดดอย่าโดด เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว2 4 6 8 10 12 13แต้มครับ13แต้มครับมื้อนี้ก็ กลับบ้านแล้วครับ อย่าโดด จั่งใดก็ฝากกดติดตามนำด้วยครับ มื้อนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ